เทศบาลตำบลบ้านแพ้วขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายเทพรัตน์ ศรีนิเวศ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแพ้ว โดยมีนโยบายการบริหารงานตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านแพ้วที่สำคัญคือ การเสริมสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาตามความถนัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว จึงขอใช้ที่ดินที่ราชพัสดุ ในการพัฒนาเป็นศูนย์กีฬาเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว บริเวณหมู่หนึ่ง ตำบลหลักสาม ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สนามกีฬาอเนกประสงค์สำหรับใช้ในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ดังต่อไปนี้ กีฬาฟุตซอล กีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาบาสเกตบอล กีฬาวอลเลย์บอล โดยสนามดังกล่าวมีพื้นยางเป็นพื้นสังเคราะห์และได้มาตรฐานสำหรับการแข่งขันกีฬา ทำให้ประชาชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง สอง สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว เป็นสระว่ายน้ำขนาด สิบสองจุดห้า เมตร ยาว สามสิบห้า เมตร และมีสระว่ายน้ำเด็กรวมอยู่ด้วย เป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดมาตรฐาน แห่งเดียวในอำเภอบ้านแพ้ว โดยมีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างสระว่ายน้ำ เพื่อให้เด็กในเขตอำเภอบ้านแพ้ว และพื้นที่ใกล้เคียง ได้ใช้ในการฝึกว่ายน้ำ ตามนโยบายของผู้บริหาร ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิต และสระว่ายน้ำเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ยังสามารถใช้เป็นสถานที่ในการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำในระดับจังหวัดได้ สาม ศูนย์ฟิตเนสเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว เป็นศูนย์ออกกำลังกายที่มีอุปกรณ์ครบวงจร มีเครื่องเล่นออกกำลังกายที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน โดยมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากในทุกวัน เทศบาลตำบลบ้านแพ้วจึงจำเป็นต้องขยายสถานที่ในการให้บริการ สี่ สนามแบดมินตันเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว เป็นสนามมาตรฐานที่มีการจัดแข่งขันในระดับจังหวัดมาหลายครั้ง ห้า สนามเปตอง เป็นสนามเรียบกว้าง เป็นสนามที่ได้มาตรฐานในการแข่งขัน และมีประชาชนเข้ามาใช้บริการในทุกวัน หก ลานแอโรบิก บริเวณด้านข้างสระว่ายน้ำเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว เป็นลานกลางแจ้งสำหรับการจัดแข่งขันออกกำลังกายแอโรบิก เพื่อสุขภาพในทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จะมีประชาชนมารวมตัวกันเพื่อออกกำลังกายเต้นแอโรบิก เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ได้เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชน ได้ใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาในการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดกิจกรรม โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด โครงการแอโรบิกเพื่อสุขภาพ โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุด้วยการออกกำลังกาย นอกจากนี้ ศูนย์กีฬาเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ยังเป็นสถานที่จัดแข่งขันกีฬาชุมชน หน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ในการจัดแข่งขันกีฬาอย่างครบวงจร เป็นการพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬา ให้กับเด็กและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว พยายามส่งเสริมและสนับสนุน ให้ประชาชนได้มีสถานที่ออกกำลังกายอย่างทั่วถึงทุกชุมชน จึงได้จัดให้มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง ไว้สำหรับบริการประชาชน ตามจุดบริเวณชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว โดยมีบริเวณวัดใหม่ราชนุกูล บริเวณวัดธรรมจริยาภิรมย์ บริเวณข้างที่ทำการไปรษณีย์อำเภอบ้านแพ้ว บริเวณชุมชนริมน้ำ บริเวณชุมชนบ้านหลักสาม โดยจากการดำเนินงานตามนโยบายของผู้บริหาร ด้านการส่งเสริมโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยได้ออกกำลังกาย และเล่นกีฬาตามความถนัดอย่างต่อเนื่องนั้น ผลที่คาดว่าจะได้รับคือ หนึ่ง ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง สอง ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม ปัญหายาเสพติดในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ลดน้อยลง สี่ ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว มีสุขภาพชีวิตที่ดี จากการมุ่งมั่นในการดำเนินนโยบายดังกล่าว จึงนำไปสู่การพัฒนาให้เทศบาลตำบลบ้านแพ้ว เป็นศูนย์กลางแห่งด้านการกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของอำเภอบ้านแพ้ว